เฮ็ดคลิปสอนเฮ็ดลอบมาก็หลายคลิปพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมีจักกี่คนที่เฮ็ดนะครับ แค่ฮู้ว่าเฮ็ดลอบไม้ไผ่ ก็ขี้คร้านกันแล้วนะครับพี่น้องฮู้ว่า ลอบไม้ไผ่ใส่ไม้จักท่อน เนี่ยนะครับ ผมตัดไม้มาท่อนหนึ่ง2 เมตรนะครับ ไม้ท่อนเนี่ย2 เมตร นะครับ ได้ลอบจักหลังพี่น้องวะ ครับไม้2 เมตรได้ลอบหลังหนึ่งนะครับเพราะว่า ตามที่ผมเคยบอกว่า ลอบทั้งหมดมัน64แม่นบ่64เขาตัดอันนี้ได้2ท่อนนะครับ ได้64พอดีพอดีเลยนะครับ ลอบหลังหนึ่งก็ใส่ไม้ประมาณเนี่ยนะครับ แต่สิมีเหลื่อมมีล้ำเนี่ยจักหน่อยคือเขาเฮ็ดแผงแต่ว่าพี่น้องสิพอมีใจขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายคน แค่ฮู้ว่าต้องเหลาไม้ก็บ่ฮู้ว่าต้องเหลาหลายปานใดนะครับต้องใส่ไม้หลายปานใดแค่เนี้ยพี่น้อง ลอบหลังหนึ่งเขาใส่แค่นี้เลย